สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเพจ Watch Winder Thailand ครับผมวันนี้นะฮะจัดหนักจัดใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เอามาให้ชมนะฮะรุ่น Orange-4 นะครับผมจุดเด่นของตัว Orange-4 เนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงภายนอกก่อนละกันเนาะตัวนี้ Orange-4 นะครับผมวัสดุภายนอกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเป็นหนังนกกระจอกเทศนะครับสังเกตดูว่าจุดเด่นๆของเขาเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มๆนี้นะครับผมสลับกับด้ายสีแดงครับผมเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวกล่องนี้นะครับผม เดี๋ยวดูดีไซน์ภายในกัน ดีไซน์ภายในตัวนี้ฮะเป็นวัสดุ MFD นะครับผมแล้วก็บุหนังสีครีมนะครับผมตัวนี้นะฮะข้างบนเนี่ยจะเป็นสำหรับใส่4เรือนครับผมก็คือจะหมุน4เรือนนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยคุณสามารถเก็บนาฬิกาอื่นๆได้อีก6เรือนเลยนะครับผมสามารถปรับขนาดได้ครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเล็กหรือใหญ่เนี่ยรับรองว่าใส่ได้แน่นอนนะครับผมนอกจากหมุน4เรือนเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะหมุนได้ด้วยครับอย่างเช่นคุณอยากจะให้มันหมุนแค่2เรือนอ่ะคุณปิดด้านหนึ่งไปได้นะครับผมตัวนี้ก็ยังหมุนอยู่นะครับผมหรือว่าจะให้หมุนพร้อมกันทั้ง2เรือนก็ไม่มีปัญหานะครับผมตัวนี้ฟังก์ชันลูกเล่นเยอะมากนะครับผมตัวกระจกตัวนี้นะครับเป็นกระจกกึ่งพลาสติกนะครับผมมีความแข็งแรงทนทานและหนาแน่นนะครับผมเรามาพูดถึงการหมุนงานฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบอะแดปเตอร์อย่างเดียวนะครับผมอยู่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับผมที่มันเป็นอะแดปเตอร์เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากตัวนี้มีเป็นสินค้าที่มีชิ้นใหญ่นะครับผมก็เลยต้องใช้เป็นอะแดปเตอร์อย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ สำหรับรุ่น Watch Winder รุ่น Orange-4 นะครับผมสนนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับผมจะส่ง EMS ฟรีครับผมปลายทางก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะทางเพจ Watch Winder Thailand นะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนหรือติดต่อสอบถามนะครับผ่านมาเลยนะครับทั้งหน้าเพจหรือ Inbox นะครับผมมีเจ้าหน้าที่รอตอบอยู่นะครับสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอขอบคุณนะครับผมครั้งหน้าจะกลับมารีวิวรุ่นไหนเดี๋ยวมาชมกันขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ